ตามต่อ สาม สำนักดัง ไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว สำหรับวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ที่พวกเรารอคอยกัน ช่วงนี้เพื่อนบางท่านอาจกำลังเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงปีใหม่ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าป๊ะก็มีอีกแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจกันค่ะ ตามต่อ สาม สำนักดัง ไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูผลงานของงวดก่อนๆกันนะคะ ว่าจะปังขนาดไหน เริ่มจากงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม จากผลการออกรางวัล บนออก หกหนึ่ง ล่างออก สี่หก ซึ่งถ้าดูจากที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าหลุดหมดค่ะ ส่วนทางฝั่ง เดลินิวส์ บนเข้าเฉพาะหลักสิบคือ หก ส่วนล่างเข้าเต็มๆเลยค่ะ สี่หก และสำหรับบางกอกทูเดย์ก็ไม่น้อยหน้าจ้า บนเข้าเต็มๆเลย หกหนึ่ง ส่วนล่างเข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ หก ถัดมาก็งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม ผลการออกรางวัล บนออก เก้าสี่ ล่างออก แปดสี่ ซึ่งถ้าดูจากที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าเข้าเฉพาะบนหลักสิบคือ เก้า ส่วนทางฝั่ง เดลินิวส์ บนให้เข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ สี่ ส่วนล่างเข้าเต็มๆเลยค่ะ แปดสี่ และสำหรับบางกอกทูเดย์จะเหมือนกันกับ เดลินิวส์ คือบนให้เข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ สี่ ส่วนล่างเข้าเต็มๆเลย แปดสี่ ส่วนงวดล่าสุด สิบหก ธันวาคม หกสาม จากผลการออกรางวัล บนออก ศูนย์สาม ล่างออก เจ็ดศูนย์ ถ้าดูจากเลขที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าเข้าเฉพาะล่างหลักสิบคือ เจ็ด ส่วน เดลินิวส์ บนให้เข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ สาม และสำหรับบางกอกทูเดย์ บนเข้าหลักสิบคือ ศูนย์ ส่วนล่างเข้าเต็มๆเลยค่ะ เจ็ดศูนย์ ดังนั้นถ้าดูจากผลงานที่ผ่านๆมาจะเห็นว่า สาม สำนักนี้ยังคงน่าตามต่อค่ะ แม้ว่าบางสำนักบางงวดอาจจะมีหลุดบ้าง หรืออาจจะมีให้เข้าตัวเดียวบ้าง แต่ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน สำหรับงวดนี้งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม เลขที่ไทยรัฐให้มามี ห้า ตัวด้วยกันประกอบด้วย หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แล้วก็ แปด ส่วน เดลินิวส์ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม เลขที่ให้มาคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เก้า โดยบอกว่าเด่น สี่ กับ ห้า ซึ่งที่ป้าปะลองสังเกตดูก็จะเป็นเลขชุดเดียวกันกับงวดที่แล้ว สิบหก ธันวาคม หกสาม ที่ทาง เดลินิวส์ ให้ไว้เลยค่ะ สำหรับบางกอกทูเดย์งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม เลขที่ให้ตรงกันกับที่เดลินิวให้เลยค่ะ คือมีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เก้า ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาแล้วก็จับคู่เลขของแต่ละสำนักกันดูนะคะ เพื่อจะเจอเลขที่ใช่ที่โดนใจเพื่อนๆกัน เพราะอย่างงวดที่แล้ว สิบหก ธันวาคม หกสาม บางกอกทูเดย์ก็เข้าล่าง เจ็ดสิบ เต็มๆเลยค่ะ รวมทั้งงวดก่อนหน้านี้ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม ทั้ง Daily News และบางกอกทูเดย์ก็ให้เข้าล่าง แปดสี่ เต็มๆเลยจ้า ส่วนเลขที่แต่ละสำนักให้ตรงกันในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ก็ตามนี้เลยค่ะ เริ่มที่คู่แรก ระหว่างไทยรัฐกับ Daily News เลขที่ให้ตรงกันก็จะมีเลข หนึ่ง สี่ แล้วก็ ห้า โดยเลข สี่ กับ ห้า ก็เป็นเลขเด่นที่ทาง Daily News บอกไว้ คู่ต่อมาไทยรัฐกับบางกอกทูเดย์เลขที่ให้ตรงกันก็จะมีเลข หนึ่ง สี่ แล้วก็ ห้า เช่นกัน ถัดมาก็จะเป็น Daily News กับบางกอกทูเดย์เลขที่ให้ตรงกันก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เก้า โดยเลข สี่ กับ ห้า เป็นเลขเด่นที่ทาง Daily News บอกไว้ ส่วนเลขที่ทั้งสามสำนักให้ตรงกันสำหรับงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ก็คือ หนึ่ง สี่ แล้วก็ ห้า ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาแล้วก็จับคู่กันดูนะคะ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊าสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจกันค่ะ ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆเฮงๆรับปีใหม่กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ